กราบสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่านนะครับ และเพื่อนๆที่ติดตามรับชมช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ วันนี้ช่องการศึกษานะครับก็นำพระสมเด็จวัดระฆังนะครับอีกหนึ่งพุทธศิลป์พิมพ์ทรงนะครับ มาให้เพื่อนๆร่วมกันรับชมและศึกษานะครับ พระองค์นี้เป็นของผมเองนะครับ วันนี้ก็นำมา เปิดให้เพื่อนๆนะครับแบ่งปันเพื่อนบูชานะครับ ก็หลายๆท่านทักมานะครับนำพระของผมนะครับ มาลงบ้าง นะครับพระองค์นี้ถ้าท่านใดสนใจนะครับผมเปิดให้แบ่งปันบูชาราคาที่ไม่แพงนะครับ ไม่ถึงหลักหมื่นด้วยซ้ำนะครับ พระองค์นี้ให้เพื่อนไปบูชานะครับ 8,900 บาทนะครับ ให้เป็นเลข9นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ อยากจะแบ่งปันไปบูชานะครับ พระแท้ในราคาที่ไม่แพงไม่จำเป็นต้องเป็นแสนเป็นล้านนะครับ เพราะว่าพระผมมีเยอะนะครับ พระแท้ของผมมีเยอะผมเก็บสะสมมานานนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ก็นำมาให้เพื่อนๆนะครับ ท่านใดอยากจะแบ่งปันไปบูชาสักหนึ่งองค์นะครับ ก็นำเสนอพระพิมพ์นี้นะครับถือว่าสวยงามนะครับ เป็นพิมพ์ชาวบ้านนะครับแกะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ขนาดองค์พระพิมพ์พระจะบางนะครับ ไม่หนานะครับองค์เนี้ย เป็นพระเนื้อแกร่งนะครับ ถึงทั้งน้ำมันและก็ถึงทั้งน้ำว่านนะครับ ก็มีเส้น ขอบกระจกบังคับพิมพ์ทั้งสองด้านด้านบนก็ตัดเลยนะครับด้านข้างก็ นะครับ ตัดหางเส้นซุ้มสวยงามนะครับเป็นพระเนื้อแกร่ง นะครับ พระที่ถึงน้ำมันพระที่แกร่งนะครับเป็นลักษณะยังไงนะครับในพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์นี้นะครับ เป็นพระแท้หนึ่งองค์นะครับเผื่อเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ สนใจนะครับอยากจะแบ่งปันไปบูชาผมเปิดให้ราคาที่ไม่แพงนะครับ 8,900 บาทนะครับ ถ้าท่านอยากจะเช่าก็แคปหน้าจอแล้วก็ส่งมาทางช่องทางไลน์ได้นะครับก็จะมีรายละเอียดและเบอร์โทรอยู่ในนั้นนะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันนะครับ ว่าพระแท้นะครับเนื้อปูนเป็นยังไงนะครับเนื้อปูนเก่า นะครับพระเนื้อแกร่งเป็นยังไงนะครับ พุทธศิลป์พิมพ์ทรงก็นะครับ ฐานสามชั้นมีเส้นแซมนะครับเส้นซุ้มนี่ค่อนข้างที่จะ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับเป็นพระที่มี ขนาดเล็กนะครับ ขนาดขององค์พระไม่ใหญ่นะครับเป็นขนาดกลางเขื่องนั่นเอง เพื่อนๆดูเนื้อนะครับ ดูความหดแห้งหดเขียว เห็นไหมครับ เมื่อเราส่องเนื้อปูนนะครับเมื่อพิจารณาจากเนื้อปูน นะครับพระแบบนี้ แท้ดูง่ายนะครับแบบนี้ถือว่าแท้ดูง่ายมาก เพื่อนดูการงอกนะครับของเม็ดปูน เห็นไหมครับดูการหดตัวนะครับนี่สัดส่วนเนื้อปูนที่งอกขึ้นมานะครับด้วยระยะกลไกของกาลเวลา ดูการหดตัวของเนื้อปูนระดับพื้นผิว เห็นไหมครับบริเวณนี้มีน้ำว่าน บริเวณนี้ไม่มีแต่ก็มีน้ำมันนะครับแต่ก็มีรูปแบบการงอกขึ้นมาชัดเจน เห็นไหมครับเป็นริ้วเป็นผดเป็นเม็ดเป็นกระจุกเป็นกระแจะ นะครับพระแบบนี้ถือว่าเป็นพระที่ดูง่ายนะครับเพื่อนพระเนื้อแกร่งเห็นไหมครับ แทบจะ ไม่เห็นปูนสุกเลยนะครับเนื้อพระนี่ถึงน้ำมันตังยิ้วนะครับถึงน้ำว่านแต่ก็หยาบนะครับแต่ก็หยาบ เพื่อนๆดูนะครับเห็นความหดตัวของเนื้อปูนไหมครับ เนี่ยพระแท้นะครับเราต้องดูที่เนื้อ เห็นไหมครับธรรมชาติความเก่า หดแห้งเหี่ยวย่นแล้วก็แกร่งนะครับ ดูรอยปริสิครับดูรอยปริของชั้นเนื้อ นะครับ ดูการหดตัว เป็นธรรมชาตินะครับ เมื่อหดเหี่ยวเห็นไหมครับก็จะเกิดรูปแบบการงอกเนี่ยบริเวณนี้งอกเยอะมากเนี่ยโปงแขนเนี่ยนะครับ ขึ้นมาเป็นเส้นเป็นกระจุกเป็นกระแจะนะครับ รูปแบบการงอกเกิดขึ้นชัดเจน นะครับ ต้องใช้กาลเวลานะครับสร้างมาเป็นร้อยกว่าปีแล้ว ดูบริเวณลำตัวของพระ เห็นไหมครับการหดตัวของชั้นปูนนะครับหดลงไปแห้งลงไปนะครับน้ำมัน นะครับที่อยู่ในองค์พระ นะครับพระองค์นั้นถึงน้ำมันเยอะก็เกิดการระเหยงอกขึ้นมานะครับระเหยมาเคลือบอยู่บนผิวเนื้อ นะครับ แม้แต่พระเนื้อแกร่ง ก็ยังเกิดรูปแบบการงอกที่ชัดเจนเห็นไหมครับ นี่คือธรรมชาติพระแท้นะครับ ที่สามารถที่จะอธิบาย บ่งบอกได้นะครับถึงธรรมชาติความเก่า เนี่ยเพื่อนดูนะครับงอกเยอะมาก แล้วดูการหดตัวการงอกในจุดกร่อนเห็นไหมครับ เกิดขึ้นชัดเจน นี่คือธรรมชาติความเก่า ร่องรอยบริเวณนี้ นะครับ กดพระลงไปยกขึ้นมาแล้วก็ติดไม่เต็มพิมพ์นะครับ ถ้าเป็นกายภาพแบบนี้ลักษณะแบบนี้ส่วนมากจะเป็นรูปแบบของการกดพระแล้วยกขึ้นมาเนื้อติดขึ้นมาไม่เต็มพิมพ์นั่นเองไม่ได้เกิดจากการสึกกร่อนนะครับ ร่องรอยแบบนี้เมื่อเราส่องและพิจารณาดูนะครับเราจะเห็นลักษณะการหดตัวนะครับ ของเนื้อชั้นด้านในที่ชัดเจน นะครับไม่ได้เกิดจากการกระเทาะหรือแตกนะครับ เกิดจากตอนที่เขาทำพระเลยนะครับ เพราะว่าเนื้อปูนเนี่ย กดลงไปในแม่พิมพ์แล้วยกขึ้นมานะครับบริเวณนี้จะติดขึ้นมาไม่เต็ม เนี่ย เหมือนเส้นซุ้มอย่างเงี้ย นะครับ ติดขึ้นมาไม่เต็มตอนนี้เขาทำพระแล้วนะครับ แต่ก็เกิดการหดตัวและเกิดความเหี่ยวย่นที่ชัดเจนขึ้นเห็นไหมครับ หดแห้งเหี่ยวย่นงอกผุพรุน นะครับ สีสันก็มีความหลากหลายนะครับ ไล่ไปอีกเพื่อนๆดูนะครับเห็นไหมครับเนี่ยพระที่ดูง่าย ดูรูปแบบความหดตัวรูปแบบการงอกสิครับชัดเจนนะครับ สวยงามบ่งบอกถึงความเก่า ดูบริเวณนี้ เห็นไหมครับ น้ำมันตังอิ้วกับน้ำว่านก็มีความนวลมีความหนึบนุ่ม นะครับ พระเนื้อแกร่งก็งอกเหมือนกันเห็นไหมครับ นี่คือธรรมชาติพระแท้นะครับเพื่อนๆที่ดูง่าย เมื่อเราดูเนื้อปูนเนี่ย ของเก๊นะครับทำพระมาใหม่ปั้นเนื้อปูนผสมสี นะครับถึงจะเป็นพระเนื้อแกร่งที่ผ่านสภาพการอบนะครับ แต่ก็จะไม่เกิดรูปแบบการหดตัวนะครับที่เป็นธรรมชาติ นะครับจะไม่ก่อเกิดรูปแบบความเหี่ยวย่นนะครับเหมือนของแท้ นะครับ เนี่ยเม็ดปูนหยาบต่างๆนะครับที่ ติดอยู่ที่องค์พระเนี่ยดูการหดตัวสิครับ เห็นไหมครับ มีทั้งน้ำว่านที่ระเหยมีทั้งน้ำมันนะครับที่งอกขึ้นมาเม็ดเล็กๆเหล่านี้ และดูความนวลความหนึบนุ่มของเนื้อปูนเห็นไหมครับ อย่างที่ผมย้ำอยู่ตลอดนะครับความหนึบนุ่มความนวลของเนื้อปูนเนี่ยเป็นธรรมชาตินะครับในพระแท้ จะไม่กระด้างนะครับจะไม่ทึบแสงนะครับเพราะว่าไอ้พระทึบแสงก็คือลักษณะเนื้อที่ปั้นเนื้อปูนผสมสีนั่นเองนะครับ ไล่มาอีกเพื่อนๆดูนะครับ สัดส่วนการงอกนี่เยอะมาก เห็นไหมครับ เนื้อก็หยาบเป็นเม็ดเป็นก้อนนะครับ หดเหี่ยวย่นงอก นะครับชัดเจน พระแท้ที่ดูง่าย เนี่ย เพื่อนดูสิครับดูฐาน นะครับ ดูการหดตัวนะครับของเส้นพุทธศิลป์พิมพ์ทรง เห็นไหมครับชัดเจนไหมครับ หดแห้งเหี่ยวย่นแล้วก็งอก มาดูเส้นแซม ผ่านการเวลามาเป็นร้อยกว่าปีแล้ว นะครับ ความหดตัวนะครับของเส้นสายลายพิมพ์ต่างๆเกิดขึ้นชัดเจนไม่มีตรงไหนที่จะมาเรียบตึงนะครับ พระเรียบตึงคือพระใหม่นะครับ พระใหม่แน่นอนถ้าเป็นพระเรียบตึงเนี่ยเราส่องกายภาพส่องเนื้อปูนนะครับ ถึงจะเป็นพระที่สมบูรณ์เป็นพระเนื้อสวยเป็นพระที่ถึงน้ำมันนะครับ เป็นพระที่ถึงน้ำว่าน ยังไงก็ต้องเกิดการหดตัวหดแห้งเหี่ยวย่นต้องเกิดรูปแบบการงอกขึ้นมาบ้างนะครับ ถ้าไม่ก่อเกิดนะครับ หลัก แนวทางเหล่านี้ถ้าไม่ก่อเกิดรูปแบบความหดแห้งเหี่ยวย่นงอกผุพรุนเนี่ยนะครับแสดงว่าเป็นพระใหม่ทั้งหมด นะครับ เพราะว่าของแท้ เป็นเนื้อผงปูนเนี่ยต้องเกิดรูปแบบการวิวัฒนาการนะครับรูปแบบของการงอกเพราะว่าเป็นเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ เนี่ยเพื่อนดูสิครับเห็นไหมครับ งอกไล่ไปเลยเป็นริ้วเลยนะครับ นี่คือพระแท้นะครับที่ดูง่ายพิจารณาได้ง่ายมาก ดูในซอกแขนเห็นไหมครับ ลักษณะของเนื้อปูน เป็นเนื้อหยาบแต่ก็แห้งแข็งแกร่งนะครับ แล้วก็เหี่ยวย่น อย่างเห็นได้ชัด ดูร่องรอยการปริสิครับดูร่องรอยการหดตัว เพื่อดูการรูปแบบการหดตัวของเนื้อผงปูนเนี่ยก็ชัดเจนนะครับ ดูบริเวณหน้าอกเนี่ยนะครับลำตัว บริเวณนี้ เพื่อนๆดูความหดแห้งนะครับลักษณะการหดตัวของเนื้อปูนที่เป็นธรรมชาติ เมื่อหดแห้งเหี่ยวย่นนะครับก็ก่อเกิดรูปแบบการงอกขึ้นมา เห็นไหมครับเป็นตุ่มเป็นเม็ดเป็นผดเป็นกระจุกเป็นกระแจะนะครับเนี่ยเต็มไปหมด นี่คือธรรมชาตินะครับของพระแท้ นะครับที่เกิดขึ้นเองด้วยกลไกของกาลเวลาเกิดการหดแห้งเหี่ยวย่นนะครับไปเรื่อยๆสัดส่วนของน้ำมันที่ผสมลงไปก็งอกระเหยขึ้นมาอยู่บนผิวเนื้อ เห็นได้ชัดนะครับ ในพระที่ถึงน้ำมันองค์นี้ถึงน้ำมันนะครับ และก็ลักษณะการงอกระดับพื้นผิวเห็นไหมครับเกิดขึ้นแล้ว เป็นเม็ดเป็นตุ่มเป็นผดนะครับเป็นกระจุกเป็นกระแจะ เนี่ย ทั้งด้านนอกด้านใน เนี่ยดูการหดตัวของเนื้อปูน ไม่มีตรงไหนที่จะมาเรียบตึงนะครับสำหรับพระแท้ที่ดูง่าย เห็นไหมครับเม็ดเล็กเม็ดน้อยเป็นริ้วเป็นผดนะครับ งอกขึ้นมาเต็มไปหมด และดูฐานนะครับการหดตัว เห็นไหมครับ ของเนื้อปูนที่เป็นพุทธศิลป์พิมพ์ทรงเนี่ย นะครับสวยงาม ชัดเจนเห็นไหมครับ พระองค์นี้เนื้อค่อนข้างที่จะหยาบ ถึงจะเป็นเนื้อหยาบนะครับแต่ก็งอกชัดเจน เห็นไหมครับ นี่คือองค์ประกอบโดยรวมทั้งหมดนะครับของพระแท้พิมพ์นี้นะครับ เพื่อนๆท่านใดเนี่ยนะครับ สนใจนะครับผมแบ่งปันให้นะครับพระองค์นี้ก็นานๆนะครับจะนำพระมา เปิดให้เพื่อนๆนะครับแบ่งปันสักองค์ผมก็ไม่อยากจะตั้งราคาแพงเวอร์นะครับไม่อยากจะตั้งราคาสูงนะครับแบ่งปันไปให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับได้เป็นเนื้อครูในการศึกษาพระแท้นะครับได้เป็นตัวอย่างนะครับพระองค์นี้นะครับนำไปเป็นเนื้อครูได้เลย นะครับ พระแท้ผมมีเยอะนะครับแต่ผมก็ชอบสะสมนะครับผมชอบเช่าเก็บมากกว่านะครับ ชอบเก็บสะสมนะครับ ก็เพื่อนๆหลายท่านทักมานะครับ นำพระของ เจ้าสำนักมาบ้างนะครับผมก็นำมาเปิดให้เพื่อนๆนะครับในราคาที่ไม่แพงเลยแล้วก็เป็นหน้าพระที่สวยแล้วก็ดูง่ายด้วย นะครับเพื่อนๆเช่าไปนะครับนำไป ศึกษาเป็นเนื้อครูได้เลยนะครับ ดูกายภาพเนี่ยรูปแบบการหดตัวนะครับรูปแบบการงอกเหล่านี้นะครับส่องบ่อยๆแล้วเพื่อนๆก็จะเข้าใจนะครับว่าลักษณะการงอกที่เกิดขึ้นเองด้วยกลไกของกาลเวลาเนี่ยเป็นลักษณะยังไงนะครับ อาจจะดูในภาพเพื่อนๆก็อาจจะเห็นนะครับ รูปแบบเหล่านี้แต่ก็ไม่เหมือนได้ส่ององค์จริงนะครับ ถ้าส่ององค์จริงเราก็จะเข้าใจนะครับลักษณะสีสันวรรณะลักษณะเนื้อปูนนะครับ การหดตัวรอยเหี่ยวรอยย่นนะครับรอยผุพรุนเหล่านี้นะครับ เราก็จะเข้าใจมากขึ้นถ้าเราได้ส่ององค์จริงนะครับ เนี่ยกว่าผมจะทำความเข้าใจกับเนื้อผงปูนในพระสมเด็จวัดระฆังบางพรมหรือเกศชโยได้นะครับก็ศึกษาอยู่นานนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ว่าใช้เวลาแค่ นะครับ เดือน2เดือนนะครับผมศึกษามาเป็น10ปีแล้วนะครับ สมัยก่อนก็ยังไงครับสมัยก่อนก็ดูจากหนังสือพระนะครับแล้วก็ดูไอ้ติดตามไอ้ตระกูลท่าพวกนี้นะครับก็ไม่เข้าใจ นะครับ เพราะมันอธิบายไม่ได้มีเหตุมีผล เมื่อเรามาคิดพินิจพิจารณาดูมันก็เห็นแต่พระของพวกมันเข้าข้างกับพระของตัวเองทั้งนั้นนะครับ ดูแต่พระของตัวเองแท้อย่างเดียวนะครับของคนอื่นเนี่ยขนาดมีรูปแบบเหมือนกันมันยังบอกว่าเกย์ นะครับ เราก็มาลองนั่งคิดดูว่า นะครับพวกนี้มันก็เข้าข้างตัวเองนะครับ ดูแต่พระของตัวเองเป็นหลักมากกว่านะครับ ไม่ได้เข้าใจธรรมชาติของเนื้อปูนเลย ก็เลยหันไปศึกษานะครับหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ธรรมชาติของเนื้อปูนที่เป็นผงปูนเปลือกหอยเป็นลักษณะยังไงนะครับเมื่อผ่านกาลเวลานะครับ เรารู้อยู่แล้วพระ10ปี20ปี30ปีเนื้อปูนจะค่อยๆหดแห้งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ชั้นน้ำมันก็เริ่มระเหยขึ้นมาสีน้ำว่านก็เข้มขึ้นนะครับ แต่เมื่อผ่านระยะเวลาไปจุดๆหนึ่งนะครับ50ปี60ปี ในพระบางองค์ก็จะก่อเกิดละอองปูนสุกขึ้นมานะครับเป็นละอองปูนสุกนะครับ เมื่อผ่าน70ปี80ปีเนื้อปูนก็เริ่มเหี่ยวขึ้นนะครับลักษณะการงอกเหล่านี้ก็เริ่มวิวัฒนาการขึ้นมานะครับ อย่างเห็นได้ชัด นะครับเมื่อเราเข้าใจในจุดนี้แล้วเราก็สามารถที่จะ แยกแยะได้นะครับว่าพระองค์นั้นๆเนี่ยนะครับในเนื้อผงปูนเนี่ย เมื่อเราศึกษาลึกลงไปอีกนะครับ ว่าพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ไม่ได้สร้างอยู่แค่ 20-30 แม่พิมพ์นะครับอันที่จริงแล้วเมื่อเราเปรียบเทียบกับบางขุนพรหมหรือเกศชโยจำนวนการสร้าง นะครับเป็นหลักหลายๆหมื่นองค์ 84,000 แม่พิมพ์ไม่ได้มีอยู่แค่10แน่นอนนะครับ แล้วพระวัดระฆังที่เป็นต้นแบบที่สมเด็จพระจันโตท่านสร้างอยู่ที่นั่นนะครับ ไม่มีทางนะครับที่จะมีแค่ 20-30 แม่พิมพ์เนี่ยมีเป็นร้อยนะครับพระสร้างหลายครั้งหลายวาระ เพราะว่าเป็นอารามหลวงนะครับมีศักยภาพในการทำพระนะครับ มีมวลสารนะครับ มีบุคลากรนะครับในการทำ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ศึกษาได้อีกอย่างหนึ่งว่าพระสมเด็จวัดระฆังมีอยู่เยอะไม่ใช่มีแต่วัดระฆังนะครับวัดอื่นๆนอกๆที่ท่านสร้างไว้ก็มีเยอะแยะเพราะฉะนั้นหลักการดูเนื้อปูนเนี่ย ก็เป็นมาตรฐานกลางเพราะว่าใช้ วัสดุชนิดเดียวกันก็คือเนื้อผงปูนเปลือกหอยเหมือนกันนะครับมาสร้างพระสมเด็จพระเนื้อผงนะครับเพราะฉะนั้น ในพระเก่าไม่ว่าแม่พิมพ์ไหนก็แล้วแต่นะครับ จะก่อเกิดรูปแบบเดียวกันหมดนะครับ ก็คือรูปแบบความหดแห้งเหี่ยวย่นนะครับรูปแบบการงอกผุพรุน นะครับจะแตกต่างกันตรงที่ว่าพระองค์นั้นจะถึงน้ำว่านมากถึงน้ำมันน้อยจะแตกต่างกันตรงนี้นะครับ พระจะออกมาแกล่งพระบางชุดก็สีน้ำว่านไม่เท่ากันนะครับ พระบางองค์เนื้อปูนหยาบบ้างละเอียดบ้างอันนี้ก็คละเคล้ากันไปนะครับแต่ใจหลักสำคัญโดยรวมทั้งหมดเราก็ต้องดูที่ความหดแห้งเหี่ยวย่นงอกผุพรุนนะครับฉ่ำนวลของเนื้อปูนเป็นหลักเลยนะครับ เราถึงจะเข้าใจได้ว่าโอเคนะครับเราต้องดูที่กายภาพของเนื้อปูนเป็นหลักเพราะมันเป็นหลักวิทยาศาสตร์นะครับเพราะมันเป็นรูปแบบที่ถูกต้อง นะครับ แล้วหลักการงอกเนี่ยนะครับในเนื้อผงปูนที่เป็นแคลเซียมเนี่ยต้องใช้กลไกของกาลเวลานะครับ ไม่ใช่ทำพระขึ้นมา 40-50 ปีนะครับเนื้อปูนจะงอกขึ้นมาเป็นเม็ดเป็นผดเป็นไขเป็นใหญ่มันไม่มีนะครับในพระใหม่เนี่ยนะครับ เนี่ย นะครับเป็นรูปแบบการงอกเราเนี่ยนะครับการหดตัวนะครับแล้วก็งอกเนี่ยเพื่อนดูให้ดีนะครับเนี่ย ลักษณะการงอกขึ้นมาเนี่ยเป็นเม็ดเป็นผดเป็นกระจุกเป็นกระแจะเนี่ยนะครับในของใหม่มันไม่มีนะครับมันต้องผ่านกาลเวลาไปก่อนนะครับ ต้องถึงจุดจุดหนึ่งเมื่อพระเนี่ยมีความเก่า นะครับ80 ปีขึ้นไป นะครับเพราะเนื้อปูนเนี่ยหดแห้งเหี่ยวย่นเต็มที่แล้วนะครับแล้วก็เกิดชั้นน้ำมันขึ้นมาแล้วนะครับ จะก่อเกิดรูปแบบการงอกตามหลังมานะครับ ก็เป็นเม็ดเป็นผดในพระใหม่ๆไปดูหลวงปู่หินหลวงปู่นาคนะครับก็ยังเป็นเม็ดเม็ดเล็กๆกระจิ ไม่เป็นเกาะกลุ่มกันเป็นกระจุกกระแจะนะครับจะห่างๆกัน แต่เมื่อผ่านกาลเวลาไปเรื่อยๆนะครับก็จะก่อเกิดขึ้นมานะครับเม็ดเล็กเม็ดน้อยเป็นเส้นเป็นไขเป็นใหญ่เป็นกระจุกเป็นกระแจะเต็มไปหมดนะครับนี่คือ ธรรมชาติของพระแท้นะครับที่ผ่านกาลเวลานะครับด้วยกลไกของธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่พระที่ทำเก๊อบผิวนะครับอบน้ำมันนะครับปั้นเนื้อปูนผสมสี ทำยังไงก็ไม่เหมือนนะครับทำยังไงก็ไม่เหมือน เห็นเพื่อนดูสิครับ งอกขึ้นมาเห็นไหมครับ ลักษณะการงอก เนี่ย เป็นรูปแบบที่เป็นธรรมชาตินะครับ ก็บ่งบอกได้ว่าพระองค์นั้นมีความเก่านะครับชัดเจนถึงยุคแน่นอน นะครับ หลักการพิจารณาก็ไม่ยาก ทีนี้ไปดูด้านหลังสักน้อยนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็มีสีน้ำว่านนะครับ ก็มีเนื้อปูนเห็นไหมครับด้านหลังที่ไม่มีน้ำมันตังอิ้ว ก็จะเป็นลักษณะกายภาพของปูนสุกเห็นไหมครับเป็นละอองขาวๆเป็นเนื้อปูนสุก นะครับ แล้วเกิดการหดตัวที่ชัดเจนเหี่ยวแห้งนะครับ เกิดความนวลหนึกนุ่มของเนื้อปูน เห็นไหมครับ ด้านหน้าอีกกายภาพหนึ่งด้านหลังก็ลักษณะอีกกายภาพหนึ่งนะครับ มันงอกไม่มากแต่ก็เกิดการหดตัวเนื้อปูนผิวปูนที่ชัดเจนนะครับบริเวณนี้ก็เป็นสีน้ำว่าน แต่ก็มีบ้างนะครับรูปแบบการงอกในจุดกร่อน เนี่ยนะครับเห็นไหมครับ นี่ก็มีบ้างนะครับงอกขึ้นมา เนี่ย เห็นไหมครับความนวลของเนื้อปูนเมื่อขยายขึ้นไปจะไม่ทึบแสงเห็นไหมครับจะเป็นลักษณะการโปร่งแสง เนี่ยของเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ แม้แต่ในสีเนี่ยเห็นไหมครับสีสันวรรณะเนี่ยที่เป็น นะครับน้ำว่าน เนี่ย เพื่อนดูสิครับ ธรรมชาติของพระแท้ เนี่ย เพื่อนดูนะครับเห็นไหมครับผิวพระหดแห้งชัดเจนเหี่ยวย่นชัดเจนนะครับและเกิดความนวลความหนึบนุ่มในตัว นะครับ ด้านหน้านี่งอกเยอะกว่านะครับ ให้ดูความแห้งของเม็ดปูนนะครับ เนี่ยที่เม็ดปูนที่ติดเห็นไหมครับเนี่ย นะครับ บางคนว่าเป็นเม็ดผงนะครับก็แล้วแต่นะครับถ้าเนื้อปูนเก่าเนี่ยมวลสารทุกอย่างก็แท้หมดนะครับ เพราะว่า องค์ประกอบโดยรวมทั้งหมดเราต้องดูที่จากเนื้อปูนนะครับเป็นหลัก นะครับอย่าไปมุ่งเน้นแต่มวลสารก่อนนะครับหรือตำหนิก่อนนะครับให้ดูที่เนื้อปูนก่อนเป็นหลักนะครับจะแท้จะเก๊นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้วันนี้นะครับก็ นำพระสมเด็จวัดระฆังนะครับอีกหนึ่งพุทธศิลป์พิมพ์ทรงนะครับ มาให้เพื่อนๆร่วมกันรับชมและศึกษานะครับกายภาพพระเนื้อแกร่งนะครับเป็นลักษณะยังไงนะครับ ท่านใดสนใจจะแบ่งปันไปบูชานะครับผมก็เปิดให้แล้วนะครับในราคาที่ไม่แพง 8,900 บาทเองนะครับ ก็ถ้าได้ดูคลิปนี้ก็แคปรูปหน้าจอไว้ได้แล้วก็ทักมาในช่องทางไลน์ก็ได้นะครับ และผมก็จะติดต่อกลับไปพระองค์นี้มีตัวตนอยู่จริงนะครับเป็นพระแท้แน่นอนนะครับเป็นพระของผมเองนะครับ ก็ เปิดให้เพื่อนๆนะครับได้แบ่งปันนะครับไปเป็นเนื้อครูนะครับในการศึกษานะครับพระสมเด็จวัดระฆังบางขุนพรหมหรือเกศชโยต่อไปนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ฝากเพื่อนๆทุกท่านช่วยกดติดตามกันเยอะๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปต่อๆไปผมก็จะนำพระแท้ของเพื่อนทางบ้านนะครับที่ส่งมาเนี่ยมาโปรโมทให้อีกนะครับก็มีรอคิวอยู่เยอะนะครับ มีรอคิวอยู่มากจำนวนมากตอนนี้นะครับพระ ก็ค่อยๆทยอยนะครับเพราะต้องใช้เวลานะครับ เราต้องดูรอบคอบพิจารณารอบคอบนะครับว่าพระของท่านเนี่ย นะครับแท้หรือเก๊นะครับเพราะ นำมาโปรโมทไปแล้วนะครับ เราก็ต้องละเอียดนะครับ ต้องดูต้องชัดนะครับว่าพระองค์นั้นแท้แน่นอนนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอเพื่อนทุกท่านนะครับโชคดีสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกคนเลยนะครับกราบสวัสดีครับ